บ้านหลังนี้เนี่ยตั้งแต่มาอยู่เจ้าของบ้านเกิดอาการหนึ่งครับ คืออยู่ๆลำ
ตั้งแต่ย้ายมาค่ะรู้สึกว่านอนหลับอยู่ดีๆแล้วเหมือนมีมือขยับก็เลยลืมตาขึ้นมาเห็นว่ามือเราอะกำลังตั้งวง
อันนี้คืออะไร
ใจเย็นใจเย็น
รู้ตัวแต่ควบคุมมือไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อันเราตั้งแต่ต้องตามเทพนมนะ
จริงป่ะ
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขออนุญาตขออนุญาต
อันนี้คือหนึ่งท่า หนึ่งท่าในรำแม่บทเราเรียกว่าท่าเฉิดฉิน
อันนี้มันมาเองเหรอ
อยู่ตรงบันไดจะมายืนมองจะอะไรอย่างเงี้ย
คุณเห็นเป็น ชัดเจนเลยใช่ไหม เจ้าที่เหรอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ อุ้ยเหรอ ตอนนี้คุณฝืนเขาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ตอบอยู่
ใครตอบ
ตอบอยู่
คุณเป็นใครครับ